สวัสดีครับกลับมาพบ AU REVIEW ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไอตัวสายชาร์จของทาง Rolling Thailand นั่นก็คือ Incharge 6 Max นะครับ ก็อันนี้ซื้อมาตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าถ้าคนใช้ iPhone คุณก็จะรู้ว่า คุณก็จะมีปัญหานะครับ <laughs> ถ้าคุณซื้อ iPhone มา คุณซื้อ iPad มาณตอนนี้คือ iPad อะมันเปลี่ยนแปลงเป็นสาย Lightning เปลี่ยนแปลงเป็นสาย USB-C แทน Lightning ไปแล้ว ส่วน iPhone ก็ยังเป็น Lightning อยู่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไปหามาแล้วก็มีคนเอามารีวิวเยอะ ค่อนข้างรีวิวเยอะแล้วก็เออชอบนะครับว่าเออดีเนาะสายเส้นเดียวเนี่ยคุณพกไปเนี่ยคุณชาร์จได้เกือบทุกอุปกรณ์ณตอนนี้เลยนะครับแทบจะได้ทุกอุปกรณ์ ถ้าอุปกรณ์คุณไม่เก่าจนเกินไปนะครับ เอาละครับให้มาดูก่อนนะครับ อันเนี้ยผมได้แกะมาใช้ละ ตัวสายก็ประมาณนี้ ผมให้มาดูที่กล่องนะครับ ก็จะเคลมว่า Swiss Army Kind of Cable เลยนะครับเนี่ยระดับของทหารเลยนะครับ ดีไซน์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ข้างๆครับ Rolling Square กล่องทำมาดีนะครับเนี่ยมีลิ้นนะครับ เปิดง่ายนะครับ ใช้ลิ้นเปิดแล้วเขาก็จะบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นสายที่แบบคุณสามารถเสียบได้ 6 อย่างเลยนะครับเนี่ยเส้นเดียวนะครับ ความยาว 1.5 เมตรนะครับ หรือก็ประมาณ 5 ฟุตนะครับ เสียบได้ทั้ง USB USB-C iPhone แล้วก็ Micro USB แล้วก็ USB-C นะครับ นั่นก็หมายความว่าจากหัวที่เป็น USB ธรรมดาเนี่ย มันก็สามารถไปที่ Lightning Micro USB แล้วก็ไป Type C ได้ หรือคุณจะไป Type C ไป Lightning ไป Micro USB หรือ C to C ก็ได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ สโลแกนของเขาก็คือว่าคุณก็ไม่ต้องยุ่งยากไปหาสายที่จะมาเสียบอุปกรณ์คุณให้ถูก ให้มันถูกกับอุปกรณ์คุณแล้วคุณใช้เส้นเดียวอย่างเงี้ยมันน่าตอบโจทย์คุณทุกอย่างแล้วเขาก็คิดมาแล้วนะครับว่าอุปกรณ์นะยุคสมัยเนี้ยมันไม่เกินนี่แหละนะครับ ก็นี่กล่องนะครับเราก็ข้างๆครับ เปิดเนี่ยประมาณนี้ครับ กล่องเขาก็จะใส่มาประมาณนี้ครับ ผมก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าทำอะไรได้บ้าง Material นะครับก็คืออันนี้ต้องชื่นชมนะครับ Material ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นพวกตัวไนลอนที่เขาทำหรือว่า TPU นะครับคอที่หุ้มมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย copper เนี่ย ตัวนี้ที่เขาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเนี่ย Ultra Resist Compound เลยครับ ค่อนข้างดีครับ คืออันนี้เขาใส่ใจดีมากนะครับ เอาล่ะมาดูของในส่วนของตัวสายเนี่ยครับ มันแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ยคุณจะบิดคุณจะอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่ามันมีหลายชั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมีหลายชั้นเนี่ยมันก็การบิดงอคุณจะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นผมใช้มาโอ้โหทนมากอึดแบบ คือคุณก็คงไม่ใช้ขนาดนั้นนะครับถ้าใช้อย่างปกติอย่างเงี้ยมันทนมากมันหนา มีมากเลยครับแล้วก็มีเนี่ยสายรัดให้นะครับอยู่ตรงนี้สาย 1.5 เมตรนี่ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ถ้าเทียบง่ายๆก็คือ1เมตรก็คือ1ช่วงแขนคุณนะครับยาวมาก เนี่ยเหลือกินเหลือใช้เลยครับยาวจริงๆนะครับส่วนตรงหัวเนี่ยเขาก็จะมีแม่เหล็กมา2ตัวนะครับ เวลาจัดเก็บ คือการจัดเก็บก็อาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณก็ต้องมาม้วนๆแต่คุณก็ ไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ยม้วนเสร็จแล้วเดี๋ยวสายมันจะหักในอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายากมากแทบจะไม่ได้เป็น ไม่ได้เจอเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็มีตัวล็อกให้ด้วย เขียน Rolling Square นะครับ ก็หัวเวลาใช้งานก็ดึงครับแค่ดึงนะ C to Lightning Lightning to C ประมาณนี้ นะครับคราวนี้มาพูดถึงประสบการณ์ของที่ผมใช้งานมาแล้ว น่าจะร่วมเดือนนะครับผมก็เจอหลายๆจุดที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับอย่างแรกก็คือว่าคุณจะมีปัญหาเนี่ยเรื่องนี้แน่นอนนะครับที่เป็นขุยๆเนื่องจากไอ้ตีนตุ๊กแกนี่ครับ โอ้มันก็รัดค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ต้องระวังว่ามันไปเกี่ยวกับ สายเนี่ยมันก็จะเป็นขุยๆได้แต่ถามว่ามีผลแล้วทำให้สายมันพังไหมก็อย่างที่บอกครับเนื่องจากว่ามันมีอยู่หลายชั้นกว่าจะไปถึงชั้นมันได้เนี่ยก็คงค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง นะครับจุดที่2ก็คือว่า เห็นไหมครับมีสกิน Incharge ด้วยเนี่ยครับถ้าคุณเก็บไม่ค่อยดีหรือคุณใช้แบบผมอย่างเงี้ย ถอดแล้วก็ถูมันอย่างเงี้ยมันก็จะถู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 อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นรอย นิดหนึ่งนะครับอันนี้เกิดจากการใช้งานจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนิดหนึ่งนะครับข้างนี้ไม่ค่อยถอดเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมไม่ดึงข้างนี้เป็นหลักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เวลาเราชาร์จได้ iPhone เราก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ถือมันก็ถูไปถูมาประมาณนี้ นะครับอาจจะเกะกะนิดหนึ่งนะฮะถ้าคุณชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วย โอเคคราวนี้มาดูจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ ผมก็ต้องบอกว่า โดยสเปคมันเนี่ย ตอนซื้อก็จริงๆแล้วผม ตั้งใจว่าจะซื้อ ตัวที่เป็น X Max นะครับแต่กลายเป็นว่าผมก็พลาดนะครับไปซื้อตัวที่เป็น 6 Max มาแทนแล้วพอมาดูสเปคจริงๆอะครับก็คือว่ากำลังไฟ ของสายชาร์จนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเวลาคุณซื้อสายชาร์จเนี่ยคือบางรุ่นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันชาร์จได้อย่างเดียว บางรุ่นก็ชาร์จได้แล้วก็ sync ได้นะครับก็ตามราคาตามยี่ห้อตามแบรนด์ตลาดทั่วๆไปนะครับส่วนอันนี้ครับ ผมกะว่าเอาแบบเนี่ย C2 Lightning นะครับ C2 Lightning เพราะว่าเดี๋ยวนี้หัวชาร์จของ iPhone นะครับมันเป็น Type C ไปแล้วแต่ชาร์จเข้าเครื่องก็ยังเป็น Lightning อยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าไอ้สเปคอะ C2 Lightning ของอันตัวเนี้ยมันชาร์จได้แค่ 10 วัตต์เท่านั้นนะครับซึ่งหัวชาร์จ iPhone นะตอนนี้ 20 วัตต์แล้ว นะครับก็ รู้สึกได้เลยครับช้าครับ ช้าช้าช้าจริงๆนะครับ แต่ความรู้สึกนั้นก็จะแตกต่างกันไปถ้าคุณใช้ C2C นะครับ C2C ที่เป็น 18 วัตต์ก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอแล้วนะครับแต่ เท่าที่ผมดู 18 วัตต์กับ 20 วัตต์ ก็ค่อนข้างที่จะเห็นผล ต่างพอสมควรอาจในความรู้สึกในสเปคคุณอาจจะดูแล้วเฮ้ยมันไม่ค่อยแตกต่างไม่น่าจะชาร์จช้าขนาดนั้นนะ ผมบอกได้เลยนะครับถ้าคุณใช้พวกที่ชาร์จมาเร็วๆก่อน 20 วัตต์อย่างผมเนี่ยผม maximum 20 วัตต์นะผมเนี่ยยังไม่ได้ไปใช้แบบ30 40 50 วัตต์เนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยครับว่า มันช้าๆ นอกจากเสียแต่ว่าคุณจะไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่ง รุ่นนั้นมันก็จะตอบโจทย์กว่าสมมุติว่าคุณไปใช้กับ iPhone C2 Lightning อย่างเงี้ยมันก็จะได้อยู่ 18 วัตต์ถ้าถามว่า 18 กับ 20 ต่างไหมในความรู้สึกตัวเลขเนี่ยมันไม่ค่อยต่าง แต่ถ้าคุณไปชาร์จดูอะผมก็รู้สึกเลยมันมีความต่างแน่นอน ระหว่างคุณใช้แบบสายแท้ที่เป็นแบบ ของ Apple เลยนะครับเทียบกับสายนี้ผมบอกได้เลยว่าสายนี้ยังไงก็ชาร์จช้ากว่า แม้ว่าจะเป็นให้ความเร็วที่ 18 วัตต์นะครับผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า 18 วัตต์กับ 20 วัตต์นะครับ ต่างกันแค่ 2 วัตต์ มีผลนะครับจริงๆถ้าคุณเป็นประเภทที่แบบว่า ชาร์จเร็วๆด่วนๆแบบผมเนี่ยต้องรีบๆร้อนๆที่ต้องไปเนี่ยแล้วเราต้องการชาร์จแบบ 5 นาที 10 นาทีเนี่ยเพื่อให้ได้แบบ 10-20% อย่างเงี้ยครับไม่ให้เราอยู่ต่อแบบแป๊บหนึ่งอะครับ ผมว่าตัวเนี้ยไม่เหมาะ ทำไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับถ้าคุณจะซื้อ ผมก็แนะนำว่าให้ไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับมันจะเขียนว่ารุ่น X Max นะครับตัวนั้นก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่าเพราะว่า ถ้าคุณชาร์จ C2C นะครับ มันก็จะให้กำลังวัตต์ได้ถึง 100 วัตต์เลยทีเดียวนะครับส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็น A to C A to C A to Lightning อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับถ้า device ที่มันเก่ากว่านั้นที่ยังใช้ Micro USB อยู่ก็จะยังใช้อยู่แค่ 10 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับแทบจะเก็บเลยนะครับว่าคือทุกอย่างมันดีหมดนะครับ ถ้าเขาทำให้ มันชาร์จได้เร็วกว่านี้ มันก็จะโอเคแต่ในมุมมองผมนะครับว่า ส่วนที่เป็น C2C อะครับ ของสำหรับรุ่น X Max นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่มันจะส่วนต่างมันก็อยู่ประมาณ 200 บาทเนี่ย ถ้าคุณไปตัวนั้นแล้วคุณณปัจจุบันเนี่ย ถ้าในฝั่ง Android ก็จะเป็น C2C ทั้งหมดละ นอกจากถ้าคุณยังใช้ของ Apple อยู่นะครับ ตัวนั้นก็อาจจะให้ความรู้สึกที่ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ น่าจะดีกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ C2 Lightning ให้แค่ 10 วัตต์ มันต่างมากกับ 20 วัตต์นะต่างกันคนละครึ่งๆเลยครับ แต่ 18 วัตต์กับ 20 วัตต์อ่ะมันอาจจะความรู้สึกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตและข้อที่ผมใช้มานะครับ ของแบรนด์นี้นะครับ ก็ทุกอย่างก็โอเคหมด แต่มันก็ติดเรื่องการชาร์จนะครับ ถ้าคุณไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อะไรก็แบบเรื่อยๆชาร์จไปเล่นมือถือไปหรือชาร์จไปแล้วก็ลืมๆไปอย่างเงี้ยครับ มันชาร์จนานมากๆนะครับ หลักชั่วโมงนะครับ ถ้าเทียบกับ 1 ชั่วโมงของสายแท้กับ 1 ชั่วโมงกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช้าๆมากนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าไปใช้งานจริงๆนะครับ จากประสบการณ์แบบชาร์จบนรถมั่งชาร์จข้างนู่นคืออย่างที่บอกมันโอเคทุกอย่าง ยกเว้น การให้กำลังไฟนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆสนใจยี่ห้อแบรนด์นี้ยังไงครับ มันก็จะมีรุ่นเล็กๆเหมือนกัน ซึ่งบัตรการชาร์จก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ สายตัวนี้อยู่ที่ 890 บาท ณ ตอนนั้นผมซื้อมาเพราะเขาส่งฟรีภายในวันด้วย แล้วดันซื้อผิด <laughs> แทนที่จะไปซื้อรุ่นหนึ่งที่มันเป็น XMAX ซึ่งส่วนต่างห่างกันแค่ 200 บาทเท่านั้น แต่ณตอนนี้ถ้าคุณไปดูในของที่เป็น LINE Shopping ก็น่าจะได้ส่วนลดอยู่100ยังมีอยู่นะครับ แต่ก็การจัดส่งก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ไม่ใช่แบบจัดส่งภายในชั่วโมง 2 ชั่วโมงเหมือนที่เขาทำโปรมาก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้นะครับของสายนี้ Incharge ของ Rolling Square นะครับ ดีทุกอย่างจริงๆ ยกเว้นการชาร์จ <laughs> คอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับ ถ้าชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ perfect ถือเส้นเดียวคุณ happy แน่นอนสำหรับยุคนี้ เรื่องการชาร์จให้กำลังไฟผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคที่เร่งด่วนรีบร้อนนะครับอย่างนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ